สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูความความสด
ว่าเราเล่ไม่เห็นเรา
กล้องไอ้ข้าวแบบลูกหมูจอมพลัง
ไม่ได้เรา
วันนี้มาให้กำลังใจครับ
เรา
รับต่างได้อะ
วันที่ยี่สิบสองนี้วันที่ยี่วันที่ยี่สิบสองนี้ได้เห็นผลงาน
ว่าเล่ไม่ไงนี่ว่าคำนั้น
เพื่อที่สี่แน่นอนครับ
เสียละ
เป็ดเอ้ย
มาเสียได้เลย
สิบเจ็ดเอ้ยสิบแปด
ปึ้งปึ้งปึ้ง
นี่ครับ นี่ครับสดไม่สดเลยกันเอาเองครับ นี่หมุดใครเยี่ยมคอกันแล้วนะครับ เดินใต้จมวัวเปือนครับวันนี้ ติดกูนี่นะครับตัวนี้
เดี๋ยวโลกหลาตาผมเรื่องนี้ตาเล่บลัดกันโลกหลาด้วย
นี่ไอเดียวมงคลครับตัวที่ว่าเคยอยู่ตรงโป้ที่ว่าผมเคยเลี้ยงนาคนหนึ่งครับ ผมกับควันนาดีเรกับเลี้ยงนาคนหนึ่งที่ตรงโป้ครับตัวนี้ ติดกูอยู่กันแต่ว่ามันมาเข้าเจ็บต้นได้แล้วครับ เสือแดงไหนว่าใหญ่ครับ ขุนแดงนี่นี่ในนี่ใส่ดีแรงไงนี่ เออหน่วยเจ็บเข้าอะ เจ็บเข้าก็เจ็บเข้า นี่ครับ เลยตามตาม มันจำได้ เราเคยอยู่กันมานานนเนาะ นานเนาะ มันจำได้ครับ เคยอยู่กัน นายต้นอยู่ไหนนะ
อยู่ทุกหัวใจเลย
เอาไม่ออกมาที่อะ
ไม่หรอรถอยู่ด้วยหรอ ไอ้หน่วยของดวงไงคุณบอกอยากไม่ไม่ทู่ลุยตกว่าเราวิ่งผ่านอันนี้
ไม่ผมว่าปิดอากาศปิดน้ำกัน
เออที่วัวถือไปทางเส้นว่า
ไหนกล้องนะ
เออได้ก็ว่าอ้วนนะกินนี่
เนี่ยที่จื้อเอาไว้คนใต้เราใกล้วัว
เออนี่คนเดียวตัวนะดูคนตายแล้วก็อ้วน
นี่ครับเอ้ครับเราอยู่กันมาก่อนไงโนดนี่ไอเดียวมงคลจนนัวเล็กที่ตรงโป้ครับ เปลี่ยนกายมาให้อยู่ที่ปีดินครับตอนนี้ มาให้กำลังใจครับ ทีมงานครับ หน่วยเก้าโนติดกูเดี๋ยวไปเลยตัวติดกูว่าครับผม
มันไหม ไม่ ไม่เบี้ยนี่
แข้งโพกแอะโนดมั่งนี่ นี่แข้งมาแข้งจิ้มเลย
อย่าเป้าก่อน ไม่ไปอยู่ไหมเดี๋ยวนะ
เนี่ยเดียวมงคลครับ โนดได้ฟ้าเทพบัญชา
ตกจะตกแค่นี้
เพื่อรู้ ยังจำได้อะ นี่วัวเกละวัวเกละ วัวเกละ สี่ปีว่าเลยครับตัวดาวิดเนี่ยครับ เรียกว่ามานินเป็นจ้องเบอร์ครับ
แหมเปรตมาเล่งเบกว่าที่โหลมั้ง
<laughs> นี่ครับไอ้ข้าวครับตัวติดกู
ได้ได้ วันทีนี้นะวันก่อนที่เราก็ไปทุกน้ำกันนะ
จดเอง
เว้ยเว้ยก็ที่ไหนที่มันว่ามันกินลังอย่าอย่าเตะลังมันเองลังมันเกลียด
ควันครับควันเดี๋ยว
ไม่ได้ ไอ้เนี่ยบอกมึงอยู่บ้านมึงต้องกินน้ำตั้ง ที่ไหนวะ
เละละลายมุม
ไอ้เรื่องรถเหมือนได้เลย
เละครับเละ
จะเล่นก่อน
ตามเล่นครับตัวนี้ตัวรักเลยครับ จนตัวนี้ก่อนพอเจ็ดไอ้ไอ้ก้าวนี่เจ็ดลูกหมูจอมพลังนี่เกียงยิปโปโจนะครับ
ตั้งใจไงพี่
ฮิปโปเกียงวันที่สิบนะครับฝากติดตาม ดูกันด้วยนะครับ
ฮะ อันนี้ก็ด้วยเหรอ โนพี่พี่ต้องต้องแบบนี้
ลงมินครับวันเย็นๆ บรรยากาศชิวๆที่สนามชนโคบ้านยี่ในครับผม นู่บอล นู่บอลครับอยู่หลังบอลเลยครับ
ออกมาว่าได้กันได้
มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจ พ้นจะเป็นวันเพื่อรับได้ครับ ได้มาเล่นะครับ ตัวรักกันครับตัวนี้ ฝากติดตามฮิปโปไว้กันนะครับ ก็ที่เพิ่งเข้ามาเลยไม่ก็กดไลค์กดแชร์ผมกันนะครับผม
ควรคนแรกกันได้นี่ เดี๋ยวก็ไปเล่นเองนะเวลาได้เดี๋ยวที่นะ
เป็นกำลังใจให้ผมกัน อยากให้ผมทำคลิป แบบไหนครับคอมเมนต์กันมาได้ครับ
อ่าจากว่าในตัวเลี้ยงตัวตัวตัวเดียวนะผม
ใครที่มีวัว
นั่นไปดิ
ที่ใครที่ว่าเลยคลิปนี้มีวัวอยากให้ผมไปถ่ายก็
ตัวเลี้ยงว่าหน้าบอล ตัวดุ้ง
ทักมาได้ครับคอมเมนต์กันมาเลยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปถ่ายให้ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงกับกูที่มันโอ้ย
ไอเดินมาช่วย
ถ่ายเก็บไว้เลยเป็นความทรงจำครับ
ไม่เบื่อคน
ทดไม่ทดอันเลยนะเรเวลตา
เด็กต้นอ่ะเด็กกว่ารุ่นเลยยัง
<laughs> โหดจัง
ไอ้เจ้ากู ลาเดียวที่นั่งเวลากี่เราไปเนี่ยมึงจะได้ ลาไปที่เดียว
โอ้
ไอ้ไรมา
มึงยาบจังอย่างไรก็เด็กอยู่อ่ะ
มาเล็ก ยัดแม่ตั้งหน่อยเองแต่
โหดจัง
เว้ยไอ้เดียว
นี่ครับทดไม่ทด
เต้นนึกแล้วดิวันเตียงเตียงร้อนๆแต่อยู่อันร่างคนบนนี้อยู่อันท้องคนยังเคยคนเจ็บก็แต่
มาตามเองมาเดี๋ยว
เล่นได้ทำได้จกกันเลย
มึงไม่นานจ้าดิจ้ากูเร่งอยู่ทำอะไร
เลยครับนู่นนะว่าใหญ่กลุ่มตีมือ คุมเองเลยครับ เลยครับ ผมมันลูกหมูครับลูกหมูจอมพลังครับ
ก็ได้ลำกับปืนนั้น เดี๋ยวมันโตโต
ลงในยูทูบกันเลย ตั้ง
ครับ ไม่ก่อยก่อยลง
เห็น ตังมาป้อมดักถึงมอกนี่เลย
อยากกินบ้องนู่นไปกินเลย
นี่ ลักกี้มินเลย โอ้ทำได้แล้ว แล้วเริ่มตาเก่งก็ จับปาก
อยากลึงนู่นเคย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 กินไหมไอ้เจอก็
เลยเป็นลัง
ไม่คือก็ตั้งมองกันนะไม่ได้แต่ว่าถ้าก็จริงๆน่าได้คือตั้งไว้แต่เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวมันก็ยิงกาตา นี่มันถูไว้แบบผมต้องหมดได้กับเพื่อนปืนอ่ะ
ไหน
บังโน่ตั้งแต่ผมดีกับลูกปืนอ่ะ
ไม่ถู
ไม่รู้ถ้ามึงต่อกับตาปู
แต่โตกัน ถู
ไม่คือดีกว่า ถูไหม
ไม่ถู
มึงต้องยาบเดี๋ยวมึงต้องเหม็นกัน
ดี โง่ตาปูนึงเพื่อดีตื้อปันนี้ดักตี
เหมือนตีตอกหลกแก๊ส
ก้าวหน้า
ไม่ถูกแกมันพวกนี้
<laughs> เบาตาโดนเมนเบาตา
มึงอะกลมเลยแบบเนี้ย เลยให้ลูกปืนด้วยนี่
ไอ้แมว หวานตื้อดีบอกวันนี้ตื้อตื้อดีโตตาปูตองไอ้การตกหยุดเลย
ครับ ให้เล่ความจดก่อนนะครับเดี๋ยววันจนถ้าเขาให้ใต้เดี๋ยวผมใต้ให้เล่นะครับ วันที่ยี่สิบสองนี้พบกันแน่นอนครับผม ที่เป็นเหมือนเพื่อรอลุ้นกันนะครับ
ทำไมแล้วก้องก้องดีก้องดีได้แล้วอ่ะตีเนี่ยก็มีเกียนอ่ะตีจะทำได้ก็ไม่ได้กล้วยเลย
วันนี้ ถ้าได้เลยแล้วก็ไลค์ก็แชร์ถ้าชอบก็คอมเมนต์มากันนะครับ
ไม่ไม่กล้วยปกติเลย
คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอย่าให้ผมเหยียบเอาเลย
ได้
คอมเมนต์กันมาได้ครับ
อะไรก็ไปดินไปดินไปดิน
ผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ
ไปดินกดยกอะไรก็ บันดามาบาลออะไรก็
คนโลกช่วยครับ เล่แล้วกดป้านได้ถ้าโลกช่วยถ้าโลกไม่ช่วยก็
สนใจรับ
พิมพ์มาเล่ครับถ้าโลกไม่ช่วย ก็คุยกันได้ถ้าขอเดียวกันคุยกันได้เป็นครับ วันนี้ผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ